อุ้ยตัวละครน่ารักจังเลย ชื่ออะไรเนี่ย มิไซ มิซีดิ MISIDE เฮีย MISIDE ไม่ใช่ดิ มันชื่ออะไรมิอะไรวะเกมใหม่เลยละกัน เขาบอกว่าเป็นเวอร์ชัน demo นะเนี่ย V4 4.01 เนี่ย เฮ้ยเราได้มีโอกาสได้เล่นเวอร์ชัน demo ว่ะเฮีย Roblox แม่งพัฒนาจัดเลย กูนึกว่าไม่ใช่ Roblox อ่ะมันแปลอาจจะไม่ทำงาน <laughs> ไม่ใช่กูแปลเองแล้วรอโหลดตอนนี้ก็รอโหลดนะ ภาษาอะไรวะเนี่ย รัสเซีย โยรัสเซีย bro อุ้ย one day เราตื่นขึ้นมาในห้องไอ้เฮียโรคจิตใช่ไหม Dream Exil Studio Exil Studio ความฝันไอ้เฮียอะไรไม่รู้ โอ้มีโทรศัพท์มีคอม เฮ้ยนี่มันผมชัดๆภาษาที่คุณจะใช้เนี่ย นี่จริงเลยภาษารัสเซียโอ้แสดงว่าคนสร้างเป็นคนรัสเซีย ต้องไปตีสนิทด้วยซะแล้วจะไม่เหลือทิ้งขยะ จะดูแลมันให้ดีที่สุด การทำความสะอาดครั้งใหญ่ของฉันคือวันไหนนะ คือวันไหนวะ เก็บเสื้อผ้าก่อนท่าน ทำไมไม่ลุกขึ้นมาทำเหี้ยอะไรเลย โทรศัพท์ โอ้โห เราบอกจริงไหมเนี่ย แล้วกูอ่านไม่ออกไง37 โอ้โหอังกฤษพอว่ารัสเซียพอเลยเขาหยุดโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วแล้วกลับเข้าไปอีกครั้ง เข้าไปไหนเอา แม่งวาร์ปเลยโอ้โห3 apply 3ค่ะ เอาก็ KA แล้วค่ะ ภาษาไทยดีวะโอ้ยมาแล้วอ๋อมันชื่อมิตะมิตะ ในสุดคุณก็มาถึง อวกาศ ฮะ ชิบ เชี่ยมีเสียงภาคยึดแม่สวัสดี อันนี้ผมก็ไม่รู้ว่าอ่านว่าอะไรผมก็สลัดเข้ามาอีกหนึ่งอันหนึ่ง สวัสดี เรียกชื่อผมเลยกัน เคแล้วกันเคสวัสดีเคฉันกำลังคิด ฉันอยากเห็นคุณกำลังแปลอะไรเมื่อกี้ภาษาอังกฤษกูกำลังมา ฉันเห็นคุณ ฉันอยากเห็นคุณ เสียดายฉันไม่สามารถเห็นฉันได้เหรอ จริงๆฉันชอบคุณมากเลยทุกๆวัน ฉันรักคุณมากทุกวันคุณทำให้ฉัน ฉันควรขอบคุณฉันจะขอบคุณคุณอย่างหนึ่ง ที่ คุณรู้ว่าฉันจะ คุณรู้ไหมฉันคิดอะไรได้ ตอนนี้คุณอยู่กับฉัน หยิบเอาโทรศัพท์วางโทรศัพท์ลง พูด เนี่ยให้กูโหลดอีกแหละโอ้ย โอ้ไม่เลยก็อตเตอร์โอ้ย โอ้โหเมื่อกี้ อุ้ย <laughs> ฟังไม่ออกภาษาอังกฤษพอทนเจอเล่นอะไรอยู่เนี่ย เอาตื่นขึ้นมาในห้องครับ โทรศัพท์เราที่เราวาง ฮัลโหล สวัสดีเฮ้ย ห้องใครวันนี้ไม่ใช่ อะไรวะเพื่อเข้าสู่ระบบกรุณาเริ่มต้นโปรแกรม อะไรอะสำรวจก่อนผมพลาด แฮ่ห้องน้ำแฮ่ โอ้ยไม่ใช่นะไม่ใช่นะ กดตุ๊กตานี่ก็คอมอุ้ยมันมองเราไหมเนี่ยอ๋อไม่มองไม่มอง เฮ้ยหลอนว่ะ ตอนนี้คือสำรวจกันนะ โอ้นี่คือห้องครัวห้องทานข้าว โอเคหมดแล้วมั้งนี่ตู้เสื้อผ้า มีอะไรอยู่นะ เอ้ยปูแต่ว่ามันให้เรามาโอเคเราสำรวจไปละ ค้นหาไอเทมระวางบนเครื่องสแกน ไอเทมที่จะวางโทรศัพท์ใช่ไหม ตัวนี้มั้ง ไม่ใช่ปะ ไอเทม แม่งไม่เจอว่ะแม่งอยู่ไหนวะ เอาอี เฮ้ยไม่เจอว่ะ เฮ้ยกูวางอะไรเนี่ย ไม่เจอนะเนี่ย เฮ้ยโอ้ยปากกาโอ้นี่ไงเฮียอยู่ในห้องนี่วะ แม่งจู้เก่งนะอ่ะวาง ค้นหาอีก what the fuck จะมันต้องเข้าให้ครบทุกห้องแน่เลย ช้อนโอเค นี่คือป้า มิตา โอ้ไม่โอ้ยอย่าเพิ่งดูอย่าเพิ่งดูนะครับไม่ให้ดูนะครับ อย่างสุดท้ายอะไรให้กูดูภาพก่อนดิ ยังขอ โบคือโบ มันไม่ให้ผมดูอ่ะ คือโบ
ก็ต้องอยู่ในห้อง นู้นดี โบอยู่ไหนวะเฮ้ย โบ โบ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  อะโบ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 
กูไม่เจอจริงๆนะเนี่ย เริ่มมีน้ำโหนี่ไง โอ้ กด E อะไรอ่ะ อุ้ยเอ้ยเข้าไปเข้าไป What happened it? I don't know. I die. โอ้เป็กโหลดอีกแล้วโอ้โหใช้เวลา10 นาที โอ้ยไฟดับสงสัยมันกินพลังงานครับ ชี่น่ากลัวว่ะ จะมีอะไรมาไล่กูไหมเนี่ย เฮ้ยเฮียกลัว เฮีย กูไม่เล่นนะเนี่ย อ๋อมันบังคับเข้าไปไม่ได้ครับกูไม่วิ่งนะกูไม่วิ่งนะ เปิดแล้วครับ ค้นหาแบตเตอรี่เซิร์ฟเวอร์และนำไปใส่ในอุปกรณ์ แบตเตอรี่ไม่อยู่ในห้องน้ำมั้ง จิตแม่ อุ้ย อุ้ย อะไรอ่ะฉันมองกูอ่านไม่ออก อ้าวแล้วกูหยิบไม่ได้ โอ้โห เฮ้ว What แล้ว อุ้ยไม่ไล่นะไม่ไล่นะไม่เอานะ หลอนนะเนี่ย นี่มันเกมจีบสาวไม่ใช่เหรอครับ เฮ้ยรูป ก็น่ารักนี่ว่า น่ารักนะ มันเปิดให้เอง ใส่สิ ใส่ตรงนี้อีก ใส่ตรงนี้ อันท้ายใส่ ด้านล่าง โอเคเปิดสวิตช์ ยืนละ อ้าวว้าว เชี่ยน่ากลัวว่ะเหี้ยแม่หัวใจจะวาย ก็สำหรับการเข้าร่วมการทดสอบเล่น แล้วก็ผ่านด่านจบของเกมได้ อาจจะไม่จบนะ อาจจะ จบดีครับ ฮิฮิบอย เราต้องทำอะไรเนี่ย playlist อ๋อเลือก หมวกเต้น วันนี้เราต้องทำเหี้ยอะไรวะเนี่ย โอ้ย โอ้ย แม่งทำอะไรไม่ได้เลย อะไรไม่ได้กูแปลก่อนเหี้ยอะไรเนี่ย มันเล่นไม่ได้อ่ะ เฮ้ย เล่นไม่ได้ก็ จบคลิปนะเนี่ย จบเลย แปลก่อน อุ้ย ขออภัยที่ต้องรอคอยบทตัว จบแล้ว โอ้โห แม่งหัวใจจะวายยัดแม่ เป็นคนงี้ ซิกมาซิกมาครับ